เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Bloons Td ภาค หก นะครับผม โอเค ในวันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะมี Challenge แบบไหนรอเรากันอยู่ เปิดกล่องขึ้นมาแล้วก็ ดูสิ ชื่อด่านว่า Dart Money นะครับ ไม่ใช่ Dart Monkey แต่เป็น Dart Money นะครับผม โอเค Dart Money Dart Money โอเค make sense ครับ ให้ตัวลิงมากับ Banana Farm ให้ Village มาใช้ด้วย อืม โอเค เรียนเถอะ ยังชื่อด่านนั่นแหละครับ ผมว่าต้นเกมมาเราต้องพยายามที่จะใช้เจ้า Dart Monkey ในการเล่น แต่ Glue Gunner ราคา สองร้อย Dart Monkey ราคาอ่าไม่ใช่ tier หกสิจ๊ะ ผมว่าราคา Dart มันถูกกว่า เพราะฉะนั้นตัวฟรีตัวแรกผมขอใช้เป็น Glue Gunner แล้วกัน อืม เพราะยังไงเราก็ต้องการการป้องกันในช่วงต้นอยู่ดีนะ ผมจะวาง Dart Monkey เข้าไป Dart Monkey เจ้าเป็นสายไหนดีอะ เอาเป็นสาย ถ้าจะเอาปลอดภัยในช่วงต้นเกมสายกลางก่อนน่าจะดีกว่า แล้วก็เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะ Dart สองตัว ช่วยกันป้องกันในช่วงต้นเกมให้ผมหน่อยแล้วกันนะ เอ๊ะตำแหน่งที่ละเอียดที่สุด เล่นในคอมก็วางละเอียดได้นะครับ <laughs> นิสัยเดิมก็ยังมีอยู่ ตัวนี้ผมเอาให้เป็นพังตัวตีลาส เท่านี้ก็ช่วงต้นเกมก็ถือว่าพอได้ เรามี Glue Gunner ถ้าอัพสายบนสองเลเวลเขาก็สามารถตีเหล็กให้เราได้ แล้วเราก็มีตัวที่ตีพังตัวเป็น อ่า ในอนาคตเจ้านี้ก็จะกลายเป็น Crossbow Master ให้กับผมด้วย ชูสวยอยู่ ช่วงนี้ก็มาฟาร์มเงินกันดีกว่าเนาะ หืม หรือว่ามันยังไม่ไหว โอเค ถ้ามันยังไม่ไหว ให้เราทำได้สองอย่างครับ หนึ่งคืออัปเกรดกด Quick Shot ไปก่อน หรือทำให้เจ้านี่มี Quick Shot เหมือนกัน ก็ได้นะ แต่ป้องกันแต่พอเหมาะดีกว่า แล้วเราก็พยายามเน้น Banana Farm ครับ จะพยายามซื้อ Banana Farm ให้ได้ <coughs> ด่านนี้ตามแผนการของผม ถ้าเขาให้ตั้งชื่อด่านว่า Dart Money ขนาดนี้เนี่ย จะพยายามนะ จะพยายามเล่น อ่า tier หก Dart Monkey ดีกว่า ถ้าทำได้นี่จะเจ๋งมาก ๆ เลยครับ เออ เล่นเกมนี้ในคอมมีข้อน่ารักหนึ่งอย่าง ผมไม่ต้องเอานิ้วไปจิ้มครับ ผมแค่เอา cursor เมาส์เนี่ยวางไว้ใกล้ๆ มันก็เก็บเงินเองเลยนะ ไม่เปลืองหน้าจอแบบ ไม่แบบต้องไปมองอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้อง เดี๋ยวนะ ถ้าอย่างเงี้ยจะเล่น Banana Farm สายไหนดี สายบนน่ะนานๆทีจะได้เล่น เพราะผมไม่ค่อยใช้เขาเท่าไหร่ ไม่เอาดีกว่า ผมขี้เกียจ ขี้เกียจต้องมาซื้อ อ่า ต้องมาเล่นเจ้า Banana Farmer ไม่เอาแล้วกัน ก็เดี๋ยวเล่นสาย สายล่างแล้วกันเออ ลองไปลองมารู้สึกถูกใจสายล่าง เพราะว่าสายล่างเนี่ยมันให้ มันให้พลังชีวิตได้ด้วย อุ้ยวางไม่ได้เหรอ วางได้ แหม จะมาหลอกเรานะครับ ผมไม่ปล่อยให้คุณหลอกหรอก โอเค ถ้าเราคิดจะเล่นสายล่าง เราต้องเพิ่มจำนวนของ Banana Farm ก่อน แต่ว่าถ้าเราคิดจะใช้สายบน เราต้องอัปเกรดก่อน มันจะมีความแตกต่างของการเล่น Banana Farm สายต่างๆด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องดูให้ดีๆครับ ว่าเราคิดจะเล่น Banana Farm สายไหน เราก็ไปให้ถูกต้องกับสายนั้นๆ แต่อันนี้น่าจะหลุดนะ แต่ไม่หลุดครับ สวย โอ้ ขาดเงินอีกนิดนึง เทคนิคเดิมๆเลยเนาะ เวลาวางตัวเนี่ย เฮ้ย ทำไมวาง อ๋อ มันต้องวางละเอียดมาก เพราะว่า ตำแหน่งของเจ้า โอ้ย หลุดไปตัวหนึ่ง ตำแหน่งของ Banana Farm สายบนตัวนี้มัน มันค่อนข้างเป๊ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องวางเป๊ะเช่นกัน ผมจะเอา Triple Shot เพิ่มขึ้นมา ช่วยเสริมพลังในการป้องกันหน่อย โอเค ทีนี้ Banana Farm สามต้น เดี๋ยวเอาเป็นสี่ต้น แล้วผมค่อยอัปเกรดเขาให้ขึ้นระดับไปตามนั้นนะ ตอนนี้ก็เก็บเงินกันไปก่อน ด่านนี้ให้เล่นถึง ห้าสิบ แต่เช่นเดิมครับ เราจะพยายามไปให้ได้ถึงด่านหนึ่งร้อยกัน เพื่อเก็บ Insta Monkey เอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน หลายคนอาจจะคิดว่าแบบว่า เอ๊ะ เก็บมาตั้งนานไม่เห็นได้ใช้ประโยชน์เลย ไม่จริงนะครับ ผมแค่เลือกที่จะไม่ใช้เอง เพราะว่ามันป้องกันได้แบบสบายอยู่ไง ผมเลยไม่จำเป็นต้องใช้ ใช้คำแบบนี้ดีกว่า ตอนนี้ Glue Gunner ของผมก็สามารถแปะน้ำยาทำลายพวกตัวเหล็กได้แล้ว เอาละ ทีนี้ก็มาเอาการเงินต่อ เพราะว่าการป้องกันพรางตัวกับการป้องกันเหล็กของผมมัน มาแล้ว เห็นนะ พรางตัวเสร็จอย่างรวดเร็ว ตอนนี้พยายามที่จะเก็บเงินซื้อ Banana Farm tier สามให้ได้ครับ สองพันเก้าร้อย ต่อต้น ได้ทั้งพลังชีวิตได้ทั้ง เงินที่รวดเร็วกว่าเดิมมาก การอัปเกรดจาก tier สองเป็น tier สามเนี่ย มันความเร็วในการให้เงินแตกต่างจริงๆนะ โอเค ด่านนี้จะไหวหรือเปล่านะ โซนตรงนี้คงไม่เท่าไหร่อ่ะ ผมเพิ่ม bigger ให้เขาแบบว่าเวลาโยนน้ำยามีโอกาสที่จะโดนจำนวนมากขึ้น มันไม่ใช่ไม่ใช่มีโอกาส มันโดนมากขึ้นโดย default เพิ่มระยะหน่อย เพื่อทำให้เขาเนี่ยตี พรางตัวเป็น แล้วก็ได้แข็งแกร่งขึ้นหน่อย อ่ะ ขอแค่น้ำยามันแปะเข้าไปอย่างนั้นอ่ะ เดี๋ยวมันละลายเอง และดาร์ทที่เหลือเดี๋ยวมันจะจัดการให้ โอเคครับ งั้นเรามาเงินต่อ เร่งความเร็ว แต่ว่าด่านที่ผมกังวลคือด่านสี่สิบซะมากกว่า ผมจะจามนะแป๊บหนึ่ง <coughs> ขออภัยครับ แต่เตือนแล้วนะ ผมเตือนเรียบร้อยแล้วว่าผมจะจาม เพราะฉะนั้นก็ ไม่ผิด แหมพูดอย่างนี้ได้ไงไม่รู้เนาะ ผมเพิ่มการป้องกันขึ้นหน่อย เพราะว่ารู้สึกว่าไม่พอแล้ว แล้วก็ต้องเปลี่ยนการโจมตีให้กลายเป็น first สักนิดหนึ่ง เจ้านี้น่าจะ โอ้โห ตีไม่ถึงขาดไปนิดหนึ่ง ผมต้องให้ crossbow มันช่วยตีบ้าง ด่านนี้มันไม่มี hero ไง พอมันไม่มี hero เนี่ยการป้องกันของเรามันก็เลยแบบว่า หยาบลงไปนิดนึง เพราะว่าเราต้อง อัปเกรดพวก dart ต่างๆ เราไม่มีตัวที่เก่งตามด่านเรื่อยๆเหมือน hero แต่ก็ไม่เป็นไร เล่นได้อยู่ดีอะ เดี๋ยวพอได้ สองพันเก้าร้อย ตัว tier สี่นี้มาผมก็จะ เล่นเจ้า อัปเกรดสายกลางของพวกเขาให้เสร็จก่อนเนาะ พอได้สิ่งนั้นมาก็ ค่อยดูว่าการเงินของเราจะไปทางไหนต่อดี จะซื้อเพิ่มหรือว่าจะเพิ่มจำนวน จะซื้อเพิ่มหรือจะอัปเกรดเพิ่มอ่าพูดให้ถูกดีกว่า ขาดแปดร้อยนี่แน่ อุ้ยด่านนี้ท่าทางจะไม่มีปัญหาใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมโอเคไม่มีครับ งั้นก็เงินต่อ เฮ้ยจริงเปล่าจริงครับแม่ อย่าลนลานครับทุกคน ทุกคนนี่ชอบทำให้ผมลนลานอยู่เรื่อยเลยนะ ขอโทษนะครับที่ผมโทษคนอื่นจริงๆต้องโทษตัวเองคนเดียว <laughs> โอเคโอเค การป้องกันตอนนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่เดี๋ยวผมจะอัปเกรดให้กลายเป็น Sharpshooter เสริมพลังในการทำลายแล้วก็มีการโจมตีติด critical เพิ่มขึ้นมา สวยมากขึ้น โอเคแล้วก็ Glue Gunner ขออนุญาตอัปเกรดเป็นสายบนเพื่อเพิ่มพลังในการละลายให้ดียิ่งขึ้นไปอีกแต่ข้อเสียของสายนี้มันก็คือว่าเขาไม่สามารถที่จะต่อสู้ตัวพังตัวได้แบบสมบูรณ์แบบขนาดนั้นผมต้องเสริมวิลเลจเข้ามาครับ ผมอยากรู้ว่าถ้าวิลเลจวางไว้อ่ะเยื้องเยื้องเยื้องหน่อย ผมเชื่อนะผมเชื่อว่าการป้องกันของเรามันเอาอยู่ up up โอเค แม่ ถึงใช่ไหม และเอ้ยไม่ถึงขาดไปนิดนึง อัพเพิ่มก็ไม่ได้ อืม หยุด เรามีวิธีแก้ การที่เราออกจากด่านมาก่อน แล้วเราค่อยกลับเข้าไปใหม่ตัวที่เราซื้อในด่านนั้นน่ะที่ก่อนที่มันจะจบด่านโอ้โหแต่อย่างน้อยผมยังไม่ได้อัปเกรด อย่างน้อยผมยังไม่ได้อัปเกรดก็ก็ยังดีผมยังขายได้ ซ้ายมาอีกนิดนึง เพราะผมต้องการให้แบบว่ามันอยู่ทางฝั่งข้างหลังด้วยไง ซ้ายมาอีกนิดนึงถ้าตรงนี้ได้ไหม ยังไม่โดนแต่ว่าถ้าอัพ bigger โอเคได้รับ buff โอ้ย น่ากลัวเหลือเกิน โอเคครับทีนี้ก็สามารถตีพังตัวเป็นแล้ว Glue Gunner ของเราเนี่ยแหละจะเป็นตัวช่วยต่อสู้ในช่วงต้น ตอนเนี้ยที่ดีมาก เดี๋ยวถ้าเป็นไปได้อัพเข้า tier สี่ได้เนี่ย เราจะรู้สึกสบายมากขึ้นเยอะเลยนะ แต่ใจตอนนี้ก็อยากวาง banana farm เพิ่มครับ มันไปได้สอง option อะอย่างที่บอกเราจะอัปเกรดเพิ่มหรือเราจะนี่ แต่ผมรู้สึกว่าการรออัปเกรดเพิ่มนั้นใช้เวลาในการรอมากเกินไป ขออัปเกรดเป็น banana farm มาเลยแล้วกัน ก็จะค่อยๆทำขึ้นมา เราควรมีจำนวนสักกี่ต้นดี ควรมีสัก ผมยังคิดจำนวนที่แบบอยากจะได้ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ สิบต้นเหรอ เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน ตอนนี้ก็จะวางเพิ่มไป โอเค วางเพิ่มไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าอย่างที่เคยคุยกันไว้และคอยเคยอธิบาย ด่าน สี่สิบ ไป ห้าสิบ นั้นจะเป็นช่วงที่เราหาเงินได้ดีที่สุดเลย เพราะว่าการป้องกันมาถึง สี่สิบ นั้นน่ะ เพิ่มอีกแค่นิดนึงอ่ะ มันจะสามารถป้องกันได้ไปถึงด่าน ห้าสิบ แต่ว่าด่าน ห้าสิบ เนี่ยจะต้องระวังครับ เพราะว่าด่าน ห้าสิบ จะมีเจ้าโมแอปกลับมาใหม่ ถ้าการป้องกันเราไม่เพียงพอเนี่ย เราก็จะโดนโซนโมแอปโซนนั้นน่ะจัดการ โซนนี้จะเป็นช่วงที่ไม่มีโมแอปใดๆทั้งสิ้นนะ แต่พอจบโซนนี้ไปก็จะกลับมาใหม่ ระวังครับ ต้องระวัง แต่ว่าตัว Glue Gunner ของผมอ่ะ มันช่วยละลายได้ดีอยู่ พวกตัวบลูนธรรมดา โดน Glue Gunner เข้าไปอ่ะ ยืนไม่อยู่แน่ๆ โอเค วางได้ตรงนี้ ถ้าวางได้ตรงนี้ก็วางลงไป เก็บเงินอีกนิดนึงนะ ตราบใดที่มีโอกาสผมก็จะไปต่อ โอเค แป๊บนึงนะ รู้สึกว่าจะถามมาเยอะเกิน อืม ผมแล้วไม่ค่อยเน้นเลย แป๊บเดียว คุยกับผมแป๊บนึงก่อนนะอืม ผมแล้วไม่ค่อยชอบเลย เวลาเพื่อนเขาชวนเล่นเกมใน Steam อะเวลาเราเล่นในคอมแล้วเขาสามารถแบบทักเข้ามาได้แล้วมันจะมีเสียงดืดๆๆไง <laughs> เขาไม่รู้นี่ว่าผมทำอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละเนาะ งั้นเราเพิ่ม Banana Farm ขึ้นไปอีก ช่วงนี้ผมว่าเล่น .A ด้วยไง จริงๆก็เล่นมาสักพักแล้วนะ แต่ว่ามันก็สนุกดี หลายคนแบบว่าหาว่า .A นี่เป็นเกมหัวร้อนเนาะผมก็แอบเห็นด้วยนะ แอบเห็นด้วยในในในบางปาร์ตี้แต่มากกว่า เดี๋ยวการเงินเราควรพอก่อนเนาะ <laughs> เราควรพอก่อน เดี๋ยวอัปเกรด อุ้ยแย่แล้ว ถ้าอย่างเงี้ย ถ้ามันถ้าตัวน้ำยามันไม่ได้เคลือบอะอันตราย เป็น tier สี่แล้วก็จริงอะแต่มันหลุดไปได้หน่อยนึง โอเค ตอนเนี้ยผมรู้เลยว่าการป้องกันของเรามันยังขาดอยู่ สิ่งที่เราต้องการคือ การป้องกันที่แข็งแกร่งกว่านี้ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องวาง Banana Farm เพิ่มครับ <laughs> ทำไมเราต้องเป็นคนอย่างนี้ด้วยเนี่ย เพราะว่าพออัพกลูให้กลายเป็น tier นั้นแล้วผมรู้สึกว่ามันน่าจะไหวไง มันละลายเร็วมากเลยนะ Glue Gunner เนี่ย แข็งแกร่ง โอเค เอาล่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการเงิน เราชนะ challenge ธรรมดาแล้ว ในเรื่องของการเงินเราโอเคด้วย ถึงเวลาแล้วครับที่จะต้องไปการต่อสู้แบบของจริงแล้ว อัปเกรดสายบนครับ เพราะว่าสาย primary ทั้งหมดเนี่ย ถ้าได้เล่นวิลเลจสายบนนะ เขาจะแข็งแกร่งขึ้นมาก และถ้าได้วิลเลจสายบน tier ห้าเมื่อไหร่ การป้องกันของเราจะปลอดภัยมากขึ้นเยอะ ตอนนี้ผมมีสอง option หนึ่ง เก็บตังค์ซื้อวิลเลจ tier ห้าก่อน เพื่อให้การป้องกันของเรามันยั่งยืน ลองอัพ Banana Farm ตอนนี้ ไม่ เอาการป้องกันก่อน เพราะว่าโมแอปมันมาอย่างนี้เนี่ยเราเริ่มไม่ไหว เดี๋ยวเราอัพ สองหมื่นห้าพัน อันนี้ก่อน อึสโอเค เท่านี้การป้องกันของเราก็อยู่ในระดับที่น่ารักมากๆเลยครับ สวยงามมาก โอเค ทั้ง Glue Gunner ทั้ง Village สองตัวนี้ combo คำจอยกันได้แบบรุนแรงมาก เพราะฉะนั้นการเงินเราเลยปลอดภัยครับ ปลอดภัยไปต่อได้ อนุญาตแล้ว โอเค ใครมาตอนนี้ก็น่าจะอ้วกแตกหมดอ่ะ ผมจะใช้โอกาสในตอนนี้ อัปเกรด Banana Farm เพิ่มขึ้นไปครับ <coughs> เราไปได้ถึงด่านหนึ่งร้อย Banana Farm นี่แน่ ตัวที่สอง สวยงามจริงเชียว โอเคครับ ยิงเปี้ยง ปืด อื้อหือ มันช่างเป็นตัวที่แบบว่าต่อสู้ได้ดีจริงๆเลย เจ้า วิลเลจ อือหือ มันป้องกันแบบโดยรวมก็ดี สู้ตัวเดี่ยวๆก็แรง ไม่แปลกหรอก มันเป็น tier ห้านี่เนาะ ทุกตัวที่เป็น tier ห้าเนี่ย มีความแข็งแกร่งกันอยู่แล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงหาเงินแบบสุดโต่งของผมครับ ช่วงสุดโต่ง แหมเมื่อกี้เห็นกองเซรามิกกองหนึ่งแล้วมาปุ๊บละลายป๊าดไปเลยครับ ยากบอกเลยพี่น้อง เงินของเราอ่ะจะได้เร็วมากขึ้นเรื่อยๆ แต่อย่างที่บอกครับด่านนี้ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากซื้อ เจ้า tier หก Dart Monkey ออกมานะเพราะฉะนั้นการเงินสำคัญครับ อาจจะไม่เอาแบบว่า paragon tier แบบสูงที่สุดในโลกไม่จำเป็น เอาแค่พอใช้พอ ไม่ต้องลำบากมาก Banana Farm ตอนนี้แบบ เรียงตัวกันน่ารักน่ารักชอบ ผมไม่รู้ว่าหลายคนเป็นหรือเปล่านะผมเป็นคนที่แบบว่าชอบวางให้มันเป็นระเบียบแบบระเบียบจริงๆเลยอะ แบบอยู่ติดกันก็คืออยู่ติดกันแบบ เป๊ะๆตัวนี้ผมแอบขัดใจนิดนึงเพราะมันไม่เป๊ะโอ้โหถ้าอัพ tier ห้ามันก็ถึงนี่นะโถโถโถโดนหลอก เสียดายเงินไปเยอะเหมือนกันนะน่าเมื่อกี้ ตอนที่มันเด้งอยู่แล้วเราอัปเกรดได้แต่เราไม่ได้อัพอะเราจะเสียเงิน เราจะเสียโอกาสของเงินนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไร ทุกคนรู้ไว้นะเวลาเจ้านี่เป็น tier ห้าวงมันจะกว้างขึ้นอีกเพราะฉะนั้นอะเมื่อกี้ไว้ตรงจุดที่ผมแบบ รู้สึกว่ามันเป็นระเบียบที่สุดแล้ว มันไม่ได้แบบ จริงๆมันก็ไม่ต้องการขนาดนั้นนะแต่ก็โอเค รู้ไว้อนาคตจะได้ปรับปรุง Banana Farm กระจุย เดี๋ยวพยายามซื้อ tier ห้าดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวหลุดเหรอโอ้โหตกใจ ผมว่านายต้องช่วยยิง first สักนิดนึงผมไม่อยากให้เกิดการหลุดเกิดขึ้นอีก มันหวาดเสียวครับ เดี๋ยวรอเงิน หกหมื่น แป๊บเดียวก็ได้แล้ว เงินตอนนี้ถ้าผมไม่เอาไปใช้ไม่ผมไปเอาไม่เอาไปต่อเงินเรื่อยๆนะ เงินผมจะ เยอะมาก ผมมีเงินจับจ่ายแบบใช้ซื้อนู่นนี่นั่นเยอะมากแต่ว่านี่ก็ผมรู้อยู่แล้วว่าการป้องกันแค่นี้มันเพียงพอเพราะฉะนั้นผมว่าไม่จำเป็นที่จะต้องสร้างอะไรเพิ่ม ผมก็มาเอาการเงินเพิ่มดีกว่าจริงไหม มันสบายอะครับถ้ามันสบาย ผมก็สบาย เดี๋ยววางเจ้านี้ก่อนดีกว่า ไม่แปลกใจหรอกไม่ไม่แปลกหรอกที่ผมจะต้องแบบหาการเงินเยอะๆถ้าคิดจะเล่น tier หก เรารู้อยู่แล้วครับว่า tier หกอ่ะใช้เงินเกินเป็นหลักแสน หลักแสนหลายแสนด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องมีเงินที่ค่อนข้างเยอะ แล้วกว่าจะซื้อเขาได้เราก็ต้องซื้อ tier ห้าให้ครบทุกตัวอีกซึ่งนั่นก็ใช้เงินอีกเยอะ เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลก <coughs> ที่ผมจะหาเงินโอเวอร์ขนาดนี้นะโอ้โหกองเซรามิกด่านเจ็ดสิบหกไม่รอดครับผม Banana Farm แบบพร้อมใจกันสุดๆเลย ในหมู่บ้านนี้ก็ควรที่จะมี แบงค์สักสักตัวหนึ่งนะ การเงินมันจะโหดเกินไปละ ถ้าผม ซื้อสาย Banana Farm สายกลาง tier ห้าได้เนี่ย การเงินมันจะโหดไป ซึ่งใจอะพยายามเล็งสิ่งนั้นอยู่ แต่จริงๆก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะ ไม่เอาดีกว่า ถือว่าถือว่าลงทุนสูญเปล่าไป ผมไม่ซีเรียส มา เรามาเรื่องการป้องกันกันดีกว่า การเงินปล่อยให้เป็นหน้าที่ ของพวก Banana Farm พวกนั้นไปละ เพราะฉะนั้นก็เริ่มที่ Dart Monkey ก่อนเลย Dart Monkey ตัวนี้ เอาสายบนก็ทำเป็น Ultra Juggernaut บวกกับ Quick Shot ไหม Quick Shot เข้าไปเพื่อให้เขาโจมตีได้เร็ว เจ้านี่จะทำเป็น Crossbow Master อันนี้คืออยู่ในช่วงของเตรียมพร้อมสร้าง paragon แล้วนะ ผมไม่ชอบเรียกมัน tier หก ดูวงของเขาสิ ได้รับการ buff มาอย่างเต็มที่ของ Monkey Village แล้ว สายพวกนี้นี่เก่งจริง ส่วนเจ้านี่ สี่หมื่นห้าพัน ไปก่อน โอเค เดี๋ยวนะ มันเหมือนต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ถึงจะได้เลเวลที่มากขึ้น มันต้องทำ something อะ แต่ช่างมันผมไม่ซีเรียส ก็ต้องเพิ่มไปอีกตัวหนึ่ง ไว้เท่ๆเอาไว้ตรงกลางนี่ครับ เท่ๆ ปึ๊บ ตัวนี้แหละ สามแสนห้า รอครับผม รอทำให้เขากลายเป็น tier หกซะ หวังว่า โอ้ หวังว่า โอ้ย ผมยังไม่ได้ทำให้มันกลายเป็น tier สูงสุด อ่า ตีหัวตัวเองเลย หวังว่าผมจะสามารถหาเงินได้เพียงพอ ก่อนที่จะจบเกมแล้วกันนะ สามแสนห้า เนี่ย หวังว่านะ ยืมเงินมาไม่คุ้มเลย เท่า ไม่เป็นไรครับ โอเค เราคืนเงินไปเรียบร้อยแล้ว ผมจะซื้อเจ้านี้ให้กลายเป็น tier หก paragon แต่ด่าน แปดสิบห้า แล้ว กับเงินแสนหนึ่ง อาจจะซื้อได้ทัน อาจจะซื้อได้ทัน ถ้าการเงินมันมากขนาดเนี้ย อาจจะทันอยู่ ด่านหนึ่งเราจะได้เงินประมาณ สองหมื่น เนาะ จะ สามหมื่น แล้วนะ เด้งทีหนึ่งประมาณพันกว่าๆ แบบเด้งปึ๊ดหนึ่งอะพันกว่าๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า ประมาณ สิบห้า ที มันเด้งประมาณ สิบห้า ที เด้งทีหนึ่งพันกว่า เท่ากับ หมื่นห้า หมื่นหก นะ ใช่เหรอ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบหก ที โอเค ตอนนี้เราจะมีกัน สองแสน แล้วผ่านไปแค่ประมาณแบบสามด่านอะไรอย่างเงี้ย ผมถือว่าโอเคนะ โปรเกรสเงินเร็วดี และการป้องกันแค่นี้นะ เอาจริงๆอ่ะ มันเกือบจะพอด่านร้อยด้วยซ้ำ เกือบจะ มันยังขาดการแบบ เพิ่มอีกนิดนึง แต่ว่าก็อยู่ด้วยดีทีผมว่ามันสู้ Crossbow Master กับ Village ของผมไม่ได้หรอก แต่ถ้ามันโดนน้ำยาแปะเข้าไปก่อนเนี่ย ถึงแม้ว่าจะแค่ tier สี่ มันก็ละลายทำ damage ต่อเนื่องอยู่ แต่คนที่ทำ damage เยอะสุดตอนนี้น่าจะเป็น Dart Monkey ตัวนี้ เพราะว่าเขาโจมตีระยะโจมตีเขากว้างมาก แทบจะตีตีได้ตลอดเวลาที่ศัตรูมันโผล่มาเลยอะ เพราะฉะนั้นเขาโหดครับ แล้วเราใกล้จะได้ tier หกแล้ว โอเค เราจะได้ tier หกก่อนด่านร้อยนะ ซึ่งก็สวยงามเอาการอยู่ ถ้าได้เขามาปุ๊บ ก็สบายแล้ว ก็ไม่เหลืออะไรละ ศัตรูไม่เหลือที่อะไรจะสู้ผมแล้ว สามสาม ปรับให้ตี strong แล้วกัน แต่ว่าผมยังไม่หยุดเท่านี้แน่ เพราะผมสามารถที่จะเติม ตัวอื่นกลับมาได้อยู่ ผมสามารถเติมกลับมาได้ แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นสายกลางแล้ว สายกลางเนี่ยเป็นสายที่ต้องแบบว่า มีหลายๆตัวช่วยไง แต่ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่เอาครับผม Crossbow Master สองตัว อยู่ใกล้ๆกับ Village สวยงาม เงินก็คือแบบพอพอใช้เลยอ่ะ กดได้แบบเรื่อยๆ เจ้านี่ยิงลาสดีกว่า โอ้โห การป้องกันของเรามันสวยงามมาก มันสวยงามจริงๆ ไม่มีใครที่จะสู้ได้หรอก นี่เติม Glue Gunner tier ห้าเข้าไปด้วย แล้วก็เติมน้ำแข็ง ผมว่าแล้ว ตอนแรกผมแอบเวอร์อยู่วางไม่ได้หรอ ผมว่าผมก็คำนวณมาดีอยู่นะ มันละเอียดเกินไปครับ โอเค น้ำแข็งตัวนี้ผมเอาเป็นสายกลางแล้วกัน เพิ่มระยะของวงของมันให้แบบว่าครอบจักรวาลได้อย่างดีที่สุดนะ เงินนี่แบบว่า ไม่ใช่ปัญหาของผมเลยโจมตี โอ้โห ได้รับรางวัลเป็นนินจามังกี้ นินจามังกี้ศูนย์หนึ่งหนึ่ง เอาล่ะ ไหนๆเราก็ซื้อมาทั้งทีนะ ผมจะใช้เวลานี้ครับ ปล่อยให้เขาได้แสดงพลังให้ทุกคนได้เห็น โอเคไหม นี่แม็กใช่ไหม ไม่ดาร์ต tier ห้าตัวนี้นี่ยืนง่าวเลยครับ ไม่ได้ทำอะไร โหดมากจริงๆ แล้วก็น้ำแข็งคอยช่วยอยู่ หรือว่าเราจะเพิ่มน้ำแข็งเข้าไปอีก ก็เอาการเหมือนกันนะ วางไว้สักตรงนี้ ชิดมากไม่ดีครับ เกะกะท่านพี่เขา ไว้สักตรงนี้นะ เก็บเงิน ผมชอบใส่นี้เหมือนกันนะ มันแบบว่าหยุดกึกดีอะ อือฮึ สวยงาม บอกเลย ส่วนตัวน้ำแข็งอีกตัวหนึ่ง ไว้ตรงนี้ก็ได้ มันช่วยสโลว์ได้ อือฮึ ขอเป็นลาเจอร์กับรีฟรีสครับ เท่านี้ก็วงน้ำแข็งก็โหดมาก จำนวนด่านนี้อาจจะไม่ได้ใช้เยอะ แต่ขอบอกเลยครับว่าแต่ละตัวนั้นแข็งแกร่งสุดๆ คัดสรรมาเป็นอย่างดีโดยเฉพาะ tier หก paragon ตัวนี้ รับรองว่าแข็งแกร่ง แล้วบานาน่าฟาร์มตัวนี้ เชื่อไหม เขามาทีหลังใช่ไหม เดี๋ยวดูนะว่าเขาจะให้เงินเท่าไหร่ ตอนนี้ เจ็ดหมื่นสามพัน อาจจะสู้ tier ห้าตัวนี้ยังไม่ได้ แต่รอผมกด skill ไปเรื่อยๆ เขาจะนำแน่นอนครับ มันเป็นตัวที่ให้เงินได้เก่งที่สุดในบรรดาบานาน่าฟาร์มทุกตัว ในกรณีที่เราเล่นแค่ตัวเดียว ตัวนี้จะให้เงินเก่งที่สุดเลย กำลังจะได้แล้ว ป๊อก โอเค สวยงามครับ เดี๋ยวลองไปสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ ด่าน ดูว่าเจ้า paragon ตัวนี้เนี่ย จะแสดงความสบายออกมาได้มากขนาดไหน เฮ้ย ใกล้แล้วนี่นะ โอ้โห มันผ่านไปเร็วมากเลยในแต่ละด่านเนี่ย ถ้าผ่านได้เร็วแบบนี้นะ บานาน่าฟาร์มตัวนี้จะยังทำเงินได้นำอยู่หน่อยๆ เพราะว่ายิ่งผ่านด่านเร็วเท่าไหร่ บานาน่าฟาร์มยิ่งให้เงินใช่ไหม แต่แตกต่างกับเจ้าตัวนี้ ตัวนี้มันจะต้องคอยให้ด่านมันผ่านไปช้าๆ เพื่อ กดความสามารถให้เงิน เปี้ยง อื้อหือ เจอ paragon เข้าไปไม่มีใครแบบต้านทานพลังของเขาได้หรอก แข็งแกร่งมากๆ ปูปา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 เต็มหน้าจอแบบไม่ต้องมองเลยครับ <laughs> ด่านหนึ่งร้อยสิบแปด คุณไม่รอด เดี๋ยวด่านหนึ่งร้อยสิบเก้านี่แหละ อยากวัดพลังกับเขาของเขาในด่านหนึ่งร้อยสิบเก้า ว่าเขาจะสามารถสู้แบทสามตัวได้เป็นยังไงบ้าง ตัวแรก ดูชิลมากๆเลย ตัวที่สองก็ยังชิลเหมือนเดิม ดูจะง่ายขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำ ตัวที่สาม สบายครับ จี จี โอ้ easy จริงๆ อืม ตัวนี้นานหน่อย แข็งแกร่ง แบทก็สู้ไม่ได้ เอาตรง ไปต่อดีไหม ไปต่ออีกสักนิดนึงแล้วกัน ถ้ายาวๆ กลัวว่าหลายๆคนจะเบื่อไง คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะ ว่าถ้าเล่นแบบยิ่งยาวมันจะยิ่งน่าเบื่อหรือเปล่า ผมก็เลยพยายามแบบไม่อยากให้คลิปนึงมันนานเกินไป อะไรประมาณอย่างนั้น นะฟาร์มอันนี้ให้เงินจะสามแสนเจ้านี่แสนสาม สูสีพอๆกัน เพราะด่านมันจบเร็วไปนิดนึง ถ้าด่านจบไม่เร็วนะ เสร็จเขาไปแล้ว ปืด ปืด ดูการโจมตีของมันสิครับ ช่างน่ากลัวจริงๆ และน่าเกลียดด้วย เด้งเต็มหน้าจอซะขนาดนี้ ไม่ว่าใครก็สู้ยาก ปาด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 ปืดปาดอืม โอเค เอาสักร้อยสามสิบแล้วกันนะ <laughs> ปืด ปืด ไม่ก็แบบ ร้อยสามสิบเงินผมก็น่าจะถึงถึงล้านหนึ่งได้ นานๆทีผมก็คิดถึงไงถ้าพวก tier หกเงี้ย นานๆทีก็ชอบแบบหยิบมาเล่นเขาเก่งจริงนะ แต่ว่าจะซื้อเขาได้เนี่ยต้องเตรียมตัวค่อนข้างเยอะ เอ๊ะหลายคนเผื่อไม่รู้นะเลเวลของ paragon อ่ะอันเนี้ยสามสิบสามตอนเนี้ย มันได้มาจากการที่เราสร้างจำนวนลิงประเภทนั้นๆถ้าสมมติว่าเราจะซื้อ paragon ของ tier หก Dart Monkey เราก็ต้องใช้ Dart Monkey อ่ะเราต้องสร้างมาเยอะๆ อัปเกรดเขาเยอะๆคือลงทุนกับ Dart Monkey เยอะๆแล้วเวลามันกินเข้าไปแค่ตัวเดียวอย่างเงี้ยมันจะเอาพลังของทุกตัวมารวมกัน เพราะฉะนั้นเราต้องสร้าง spam Dart Monkey ให้แบบว่าเต็มไปหมดเลยครับมันถึงจะทำได้ จบด่านนี้เดี๋ยวพอละร้อยสามสิบ เงินของ Dart Monkey นี่สองแสน อันนี้สามแสนสี่ไม่ใช่ Dart Monkey อ่า Banana Farm ก็ อย่างที่บอกแหละ เจ้าเนี่ยมันขอเวลานิดนึงอ่ะเดี๋ยวมันจะให้เงินได้เยอะมากและอย่างหนึ่งมันสมควรที่จะเงินตามเพราะว่า Banana Farm ต้นนี้มาก่อนตั้งนานแล้วด้วยใช่ไหมล่ะ โอเค นะจากวันนี้พอละแข็งแกร่งเกินไปทำ damage ไปเนี่ยจะสิบสองล้านละโอ้โห โหดเกิน พอแล้วครับเดี๋ยวไม่รู้จักจบสักที ใช้ได้ เล่นกี่ทีก็ ก็รู้ว่าเขาแบบแข็งแกร่งตลอดเวลาเลยไม่มีด่านไหนที่เขาจะแบบไม่ได้โชว์เหนือขนาดนี้ให้กับผมใช้ได้เลยทีเดียวครับโอเคครับทุกคนก็ถ้าชอบคลิปนี้นะอย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองส่วนการเล่นในครั้งนี้เนี่ยผมอันซ่านี่คงจะต้องขอขอบพระคุณในการรับชมมากๆเลยครับแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะกราบสวัสดีครับผม